สวัสดีค่ะ ตอนนี้สุขันอยู่ที่บูธของ Great Wall Motor ค่ะ จะพาทุกคนมาพบกับรถยนต์ HAVAL ค่ะ แต่วันนี้เราไม่ได้มาเพียงแค่ HAVAL อย่างเดียวนะคะ เราขนทัพยกแก๊งมาเลย มายนต์โฉมกันมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นโอล่าเจ้าเหมียวไฟฟ้า และพี่แทงพรีเมียมออฟโรดค่ะ เดี๋ยวสุกัสพาไปชมค่ะ และนี่คือ HAVAL JOLION นะคะ รถ SUV ที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ค่ะ ด้วยดีไซน์สุดโฉบเฉี่ยวและ HAVAL H6 นะคะ เป็นรถ SUV ที่ตอบโจทย์ชีวิตครอบครัวอย่างแท้จริงค่ะ ทันสมัยและความสะดวกสบายที่คุ้มค่าเกินราคาแบบสุดๆ และตอนนี้นะคะ สุกัสอยู่กับเจ้าของรถตัวจริงเสียงจริงนะคะ HAVAL JOLION คุณเบนค่ะ และ HAVAL H6 นะคะ คุณน้อยค่ะ เดี๋ยวขอถามคุณเบนก่อนเลยนะคะว่า คือทำไมถึงเลือกเป็น HAVAL JOLION คะ
ก็ที่เลือก HAVAL JOLION นะคะ ก็เพราะว่าชอบดีไซน์เลยค่ะ แล้วพอได้มาลองขับนะก็รู้สึกว่าขับง่ายมากเลยค่ะ สะดวกดีค่ะ
ฟังก์ชันการใช้งานก็สะดวก มีระบบ safety ช่วยดูแลตลอดเส้นทางเลยค่ะ จะขนของเยอะแค่ไหนก็สบายๆ เอาอยู่ค่ะ
ก็อยากจะขอฝากโปรโมชั่นไปให้กับแฟนๆ HAVAL นะคะ เพราะช่วงนี้เนี่ยเขามีโปรโมชั่น 0%ค่ะ แล้วก็แถมบัตรเติมน้ำมันให้ 20,000 บาทนะคะ รวมถึงรับประกันรถให้ 7 ปีเต็มๆเลยค่ะ
เดี๋ยวถามพี่น้อยต่อเลยว่าทำไมถึงเลือกเป็น HAVAL H6 คะ
ที่ชอบ HAVAL H6 นะครับ เนื่องจากว่าเป็นคนส่วนตัวแล้วเป็นคนชอบเทคโนโลยีมากๆนะครับ แล้วในรถคันนี้มันมีเทคโนโลยีที่แบบล้ำสมัยมาก แล้วก็มันอัจฉริยะมากจริงๆนะครับ ได้ไปลองขับที่เขาใหญ่มาล่าสุด รู้สึกว่าช่วงล่างนิ่มมากนั่งสบายถูกใจคุณแม่ด้วยครับสำหรับบริการหลังการขายรู้สึกว่าทางโชว์รูมเนี่ยให้การใส่ใจแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยตัวเครื่องนะครับตัวรถเนี่ยยังมีรับประกันด้วย 5 ปีนะครับ เราก็รู้สึกอุ่นใจทุกครั้งเวลาที่ขับ
นะคะ สุดท้ายค่ะอย่าเพิ่งเชื่อนะคะ มา test drive กันได้เลยที่งานมอเตอร์โชว์นะคะ ท่านใดนะคะสนใจตอนนี้เรายังมีโปรโมชั่นพิเศษสุดๆ รีบมาจับจองเป็นเจ้าของกันได้ที่มอเตอร์โชว์นี้นะคะ